สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Soundless นะครับ วันนี้ลูกค้าได้นำรถ Toyota Yaris คันนี้นะครับ มาเปลี่ยนยางกระดูกงูกับทางร้านนะครับ เดี๋ยวไปดูยางเดิมลูกค้าว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นยางเดิมของลูกค้านะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่านวมจะแบนลงไปอย่างนี้ นี่ ไม่ลงไปมากนะครับ แล้วก็จะเสื่อมสภาพลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เราปิดประตูสนิทนะครับ ลองดึงครับ ดึงได้ง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวไปเทียบยางจากทางร้านว่าเป็นยังไงนะครับ
ทำไมมันดีกว่าชาวบ้านเขา
นี่นะครับ อันนี้จะเป็น ยางที่เราเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่านวมจะหนาขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็มีรูนะครับ อยู่ตามตัวยางนะครับ จะทำให้ปิดประตูได้สนิทมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบครับ เราใช้กระดาษนะครับ นี่นะครับ ปิดประตูสนิทนะครับ ลองดึงครับ นี่ครับ ดึงออกยากนะครับ ถ้าดึงแรงก็ขาดอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ทางร้านจึงรับประกันได้ว่ายางจากทางร้านนะครับ สามารถกันลมกันเสียงกันกลิ่นได้ดีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูแบบนี้นะครับ ร้านเราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะครับ หรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Soundless เราได้เลยนะครับ